คนที่ถูกโยงนะฮะถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองการตัดสินเป็นลบในวันที่ สิบสี่ เนี่ย ก็คงไม่พ้น คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ ในฐานะที่ เป็น พรรคคะแนนอันดับสองของพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
คุณอนุทิน ก็ให้สัมภาษณ์หลังร่วมประชุมกับนายกรัฐมนตรี เรื่องโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจของกระทรวงพาณิชย์นักข่าวก็ถามท่าที ถึงความหวั่นไหวเกี่ยวกับคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัย สิบสี่ หรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าไม่เห็นนายกแสดงอาการอะไรเลยท่านทำงานเข้มแข็งมากกว่าปกติเสียด้วยซ้ำและตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงเศร้าโศกเสียใจหลังการเสียชีวิตของมารดาแต่ท่านก็ยังแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานอย่างชัดเจนโดยนายกเนี่ยได้พูดกับตนตลอดว่าทั้งชีวิตก็มีแต่คุณแม่และท่านก็เป็นลูกคนเดียวตรงนี้ต้องเห็นใจท่านในเรื่องการเมืองของนายกก็ว่าไปตามกระบวนการอย่าไปถามท่านให้เกิดความวอกแวก
คุณอนุทินเนี่ยนะคะถือเป็นคนหนึ่งเลยค่ะที่มักจะพูดถึงกำลังใจที่ส่งให้นายกรัฐมนตรีโดยตลอดนะคะอย่างวันนี้นักข่าวก็ถามเหมือนกันบอกว่าในช่วงจังหวะแบบนี้ที่กำลังจะรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญจะให้กำลังใจอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรคุณอนุทินบอกเลยนะคะว่าวัดปฏิบัติของตัวคุณอนุทินเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วยอมรับความเป็นหัวหน้ารัฐบาลของคุณเศรษฐามาตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งเลยแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินเนี่ยแหละค่ะเป็นคนหนึ่งที่ยกมือโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับสสครับภูมิใจไทยอีกเจ็ดสิบคนดังนั้นเท่ากับว่านั่นเป็นการยอมรับ
ฮะ
การเป็นหัวหน้ารัฐบาลของคุณเศรษฐามาตั้งแต่ณตอนนั้นแล้ว ทีนี้นักข่าวก็ยังถามอีกว่าแต่สังคมก็จับจ้องเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดคุณเศรษฐาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยแหละจะเป็นหัวหน้ารัฐบาลคนต่อไป
อืม
คุณอนุทินบอกว่า ถ้าวิเคราะห์สถานการณ์แบบแย่สุดๆมองกันไปลึกๆใครจะวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ไป คุณอนุทินบอกยังไม่วิเคราะห์ขนาดนั้น
อืม
ยังไม่ได้มองไปถึงขนาดนั้นเลยดังนั้นหากมันจะถูกตัดสินเป็นลบอย่างไรก็แล้วแต่ ก็ต้องไปดูที่พรรคเพื่อไทยเขาด้วยเพราะว่าเขาเป็นพรรคที่มีเสียงเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเรื่องนี้พรรคภูมิใจไทยมีกติกาและมีมารยาทของตัวเองอยู่แล้วค่ะ
นักข่าว เมื่อคุณอนุทินยังไม่ตอบนักข่าวสมมุติเลย
ค่ะ
สมมุติพรรคเพื่อไทยไม่สามารถหานายกรัฐมนตรีมาแทนคุณเศรษฐาได้จะทำอย่างไร คุณอนุทินบอกว่าต้องไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นผู้จัดการรัฐบาลนักข่าวถามต่อว่าหากนายกรอดคดีจำเป็นต้องปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าคำถามนี้ต้องไปถามนายก อย่าเพิ่งไปคิด เพราะคิดไปก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่ผู้พิพากษา และไม่ใช่คนตัดสิน ไม่มีอะไรอยู่ภายใต้การควบคุมของเราเลย สิ่งที่อยู่ภายใต้ควบคุมของเราคือ วันนี้เราเป็นรัฐบาลอยู่ที่ต้องทำงานตอบสนองนโยบายของรัฐบาล และทุกอย่างต้องเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา และทำงานให้ประชาชนมีทางให้เดินอยู่แค่นี้
อ่าพอพูดเรื่องปรับครม.นะคะก็มีการพูดถึงว่าเอ๊ะเดี๋ยวอาจจะมีการปรับบางคนของพรรคพลังประชารัฐออกหรือเปล่า
อืม
และเดี๋ยวก็เอาพรรคประชาธิปัตย์มาเสียบแทนคุณอนุทินบอกเลยว่าไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกรัฐบาลตอนนี้ก็เข้มแข็งอยู่แล้วจะทำทำไมนะคะมีเสียงคุณอนุทินไปฟังกันหน่อยค่ะ
เราตัดสินใจมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้ว เราตัดสินใจ ท่านนายกเข้ามาเองหรือเปล่าเปล่าหนึ่งในมือที่โหวตให้ท่านก็มีมือผมแล้วก็มือสมาชิกพรรคผม อีกเจ็ดสิบกว่าอีกเจ็ดสิบคนด้วยเพราะฉะนั้น เรา ยอมรับในการนำของท่านตั้งแต่วันนั้นแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าไปถามเลย แล้วก็คำอวยพรทั้งหลาย ว่าผมจะคาดหวังอย่างนู้นอย่างนี้ขอขอพูดเลยนะ เราว่ากันเลือกตั้งต่อเลือกตั้ง นะ ในระหว่างการในระหว่างการเป็นรัฐบาลร่วมกันเนี่ยไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเจ้านายผมมาแล้วเห็นไหม มัน วิเคราะห์กันแบบใน worst case scenario ซึ่งลึกๆผมก็ไม่คิดว่ามันจะถึงจุดนั้นหรอกครับ ผมผมไม่เคยคิดตรงนั้นตำแหน่งนายกต้องเป็นของเพื่อไทยเพราะเขาเป็นพรรคการเมืองที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล
แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มี
ผมถึงบอกกันต้องมีกติกาไงกติกา แล้วก็มารยาท มารยาทก็คืออย่าพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง นู่นนู่นนู่นถามนู่นนู่นผู้จัดการรัฐบาลยืนนู่นอ่า